มาดิโอ้โหแถว2ไม่มีครับ โอ้โห13,000 13,300เอาดิโอ้โห2 3 4มาดิครับอีก3,600ช็อตนี้มาขอเน้นๆโอ้โห4,400บวกมาครับโอ้โหจริงจังแน่นอนโอ้โหอีก4,100โอ้โห combo ครับ combo ไหลยาวครับเกมนี้มาดิครับอีก1,800โอ้โหมายังไงก่อนมายังไงก่อนโอ้โห29,910 บาท
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
โอเค สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่ในหน้าเกมนะครับของ Raider Jane's อะไร of Fortune อะไรสักอย่างครับ อยู่ในค่าย PG นะ ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ วันนี้มาในงบ 2,980 บาทครับ เดี๋ยวอย่างแรกเดี๋ยวเราขอดู line up ก่อนนะครับเฮ้ย ผมไปเผลอกดว่ะ เอาแตกเหรอ เอาสิ เอาสิ แตกก็เอาสิ มาดิครับ โอ้โหกำลังให้ดู line up ครับ มา แตกแล้วก็ไม่ต้องไปดูมันแล้วครับ เล่นเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห มา ขอเริ่มเลยครับ แต่ผมเป็น1 บาทนะ อันเนี้ย ผมยังไม่ทันได้ปรับสวย อะไรไม่รู้ครับ มา แตกก่อนเลย มาดิ มาดวงตา โอ้ย ดวงตาค้างครับ เฮ้ย เจ๋งอยู่นะ เจ๋งอยู่นะ ดีครับ แตกเฉย ขออีกรอบนึง ตกทีครับ scatter ตกที scatter มาดีครับ ผมจะกดดู line up ไง เรื่องของเรื่องครับ มา สวยสวย มา ขอต่อเลยครับ ขอต่อเลย มา ขอเลย ขอเลย โอ้โห มาได้อีก3รอบครับ ตัวนี้ได้อีก3รอบ เอาสิ เอาสิ โอ้โห จะบอกว่า มาดิ อุ้ย ตัวนี้ มาดิครับ โอ้โห สงสัยต้องกลับไปดูแล้วมั้งครับ line up อะ สงสัยน่าจะต้องกลับไปดูนะ เหมือนมันมีตัวแพงๆอยู่ครับ ที่รอเข้าอยู่นะ มาดิ โอ้โห แถว2กับแถว4ได้อยู่นะ มาดิครับ แถว2กับแถว4โอ้โห ทุนน้อยก็เล่นได้ครับ ทุนน้อยก็เล่นได้ครับ โอ้โห มา bet 1 บาทครับตอนนี้ มาดิ โอ้โห เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง โอ้โห บวกมาครับ 18 บาทครับตอนนี้ ขอต่อเอมาสวยจัดเลย มาดิครับ scatter ตกที scatter ตกที ซ้อนมาลูก โอ้โห ไม่ซ้อนครับ มาบวกมาอีก10 บาทครับ เหลือ2รอบครับตอนนี้ โอ้โห มาได้อยู่ สวย 12 ครับ เฮ้ย ตัวนี้ตัวแพงนะเนี่ย ตัวตะเกียครับ บวกอีกไหม โอ้โห หมดครับ รอบสุดท้ายครับ เดี๋ยวเรามาดูแค่รายการ bet ก็พอนะครับ line up เราจะดูอยู่ไหมอ่ะ ไปดูก็ได้ครับ เนี่ยครับ line up ก็ประมาณนี้ครับ นี่ มีวาย scatter เอ้ย ตัวนี้ตัวแพงสุดนะครับ แล้วก็มีแมวนะ แล้วก็มีอะไรครับ ตัวนี้เราเห็นกันมาแล้วนะตะกี้เนาะ scatter 3ตัว 2,300 4 วิธีครับ ก็ขั้นต่ำ1 บาทนะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่400นะครับ ผมขอตั้งสักตะกี้ผมแตกมาขอสัก50เลยแล้วกันนะ มาลองดูหน่อย สัก50เลย 30 รอบครับ มา เปิดโบมาครับ มาแจม โอ้โหมาโอ้โหแตกต่อเนื่องพี่น้องเอ้ยหมุนข้ามช็อตเอาดิ มา10รอบครับ หมุนข้ามช็อตมาสวยมาสวยมาสวยเลยมาดิ มาเอาสิ เอาสิ มาสวยครับ สวยครับ ต่อเนื่องเอมาสิครับโอ้โหตัวแพงมาดิ มาโอ้โหบวกมาเท่าไหร่ครับ262บาทครับ มา ยาวไปครับยาวไปครับอย่างนี้สิมาดิโอ้โหบวกมาอีก210บาทเฮ้ยวายคู่วายคู่ก็เต็มหน้า3โอ้โห210บาทเอาดิโอ้โหเต็มหน้า1,650นี่โอ้โหมาดิ750ครับ ยังไม่หมดยังไม่หมดมาดิไหลไปยาวๆลูก โอ้โหดอกเดียวเสียวทั้งงานครับบอกเลยครับเกมนี้ โอ้โหบวกมา 3,065 บาทครับ เอาวะ โอ้โหทุนน้อยไม่จกตาแน่นอนครับเกมนี้ใครอยากลองลองได้ครับ มาดิสวย เอาสิ บวกมาอีก440 บาทครับ มีปะโอ้โหมาได้แถวนี้มา ตัวนั้นหมดครับแถว3โอ้โหไม่มีแล้วแถว2กับแถว3ไม่มีวายนี่แย่แล้วนะครับมันมาอยู่ข้างหลังหมด จะได้หรือเปล่าประเด็นอะ นั่นไง โอ้โหหายไปหมดเลยมันมาอยู่ข้างหลังไงประเด็นอะ มา 3,875 บาทครับ เดี๋ยวขอขยับเป็ดก่อนนะครับขยับเป็ดก่อนนะ เฮ้ยแตกเหรอมาดิเอาสิ เอาหมดครับวินาทีนี้วินาทีนี้เอาหมดครับบอกเลย เอาสิมา82ได้มากได้น้อยก็คือได้ครับมาดิแจกครับมาอีก200ครับ แมวแมวมาโอ้โหเต็มหน้ามาดิคุณพระ975เอมาเต็มหน้าอีกโอ้โห1,290โอ้โหเข้าจริงครับเข้าจริงโอ้โหเป็นหมื่นแล้วครับตอนนี้นะ ไหลมาลูกเอ้ยไหลมา โอ้โหแตกนอกก็มีเหมือนกันครับแตกนอกก็มีให้เห็นนะ มาบวกอีกมา 3,527 ครับตอนแรกผมว่าจะปรับเป็น100นะผมขอปรับเป็น200เลยแล้วกันครับ มาวัดดวงกันดูหน่อยครับ10รอบครับ มาขอฟรีขอฟรี โอ้โหมาสวย ตกมามาดิโอ้โหมาอีก400สวย scatter เข้ามาทีครับ2ตัว โอ้โหไม่มีครับ โอ้โหไหลยาวแล้วไหลยาวแล้วพาผมไหลยาวแล้วปรับ bet ขึ้นล่อหน่อยพาผมไหลเลย สิมา30รอบครับ10รอบไม่แตกไงเอ้ยมาดิแตกเฉยเอาดิโอ้โหนึกว่าไม่มาครับมารอบนี้ครับ มา เอาสิ แมวแมวมาแมวมามาดิมาบวกมา400ครับ มีอีกไหมมีอีกไหม วายมาได้อะไรไม่ได้อะไรเลย ใบแถว2มาดิมา1,280เหลืออีก7รอบครับตอนนี้มา ต่อทีขอสวยๆครับมาดอกนี้ได้เรื่อง มาดิโอ้โห2 3 4พี่น้องเต็มหน้า2,400มาดิโอ้โหแถว2ไม่มีครับ โอ้โห13,000 13,300เอาดิโอ้โห2 3 4มาดิครับอีก3,600ช็อตนี้มาขอเน้นๆโอ้โห4,400บวกมาครับโอ้โหจริงจังแน่นอนโอ้โหอีก4,100โอ้โห combo ครับ combo ไหลยาวครับเกมนี้ มาดิครับอีก1,800โอ้โหมายังไงก่อน มายังไงก่อนโอ้โห29,910 บาท เออว่ะ มาดิเหลือ5รอบครับ เฮ้ยแมวมาครับ แมวนี่เป็นตัวแพงที่อันดับที่2นะครับบวกมา1,350 บาทครับ มาดิสวย ต่อ scatter ครับข้าม2 3 4จงมามาดิสวย โอ้โห หมดปะ scatter ไม่มีแล้วเหรอ มาดิสวย มาต่อเนื่องมาอีก1,000โอ้โหมันมาด้านหลังครับแถวที่4อยากได้แถว2 3อ่ะ2 3นี่คือมันจะเรียงหน้าไปไง นี่ไงมาดีได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่โอ้โหได้อยู่แปลว่าไม่ได้นี่เองครับ โอ้โหรอบสุดท้ายมาดิเป็นไง โอ้โหหมดครับหมดแล้วครับโอ้โหบวกมา 37,590 บาทครับโอ้โห combo ไหลรัวๆครับ นะอ่ะก็จะกดหยุดเลยนะครับก็ได้กำไรแล้วก็น่าจะหยุดเพียงเท่านี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ